สวัสดีครับวันนี้กะนะครับสิพามาบุกนะครับหม่องเขาเจ้าเฮ็ด ผ้ายกหัวมันนะครับพี่น้องเด้อนะครับ หม่องนี้กะนะครับกำลังพับ ครับออเดอร์ก็มีตลอดนะครับเดือนละประมาณจักเกือบพันผืนได้นะครับตัวนี้ ผ้ากำลังมัดหูนะครับเย็บแล้วล่ะแต่ว่า กำลังมัดหูแล้วก็พับนะครับพับเรียบร้อยอย่างที่นะครับส่ง ส่งทั่วประเทศนะครับผมเมื่อวานไปส่งบ่ยายพรเท่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนไปส่งยายผืน ยายเจืดจักผืนยายเจืด ฮะแปดสิบผืนนะครับ แล้วก็ติดรถไปน้ำนะครับสำหรับ ติดติดติดรถไปกับเค้นยกมันนะครับทีละ ห้าลังเจ้าเพิ่นก็สร้างหลายห้าลังเจ้าเพิ่นก็สร้างทีละยี่สิบสามสิบผืนนะครับแล้วแต่นะครับ แล้วก็ห้าลังคนสร้างไปแล้วก็สร้างอีกนะครับเพิ่นคิดว่ามันสิพอจังซี่นะครับสร้างไปสิบผืนนะครับเอาไปใส่มันก็บ่พอเพิ่นก็ได้โทรมาสั่งมาอีกก็ได้เสียเงินค่าส่งเพิ่มดูๆนะเพิ่นมักจังซั่นนะครับ ผู้เฮาแนะนำกับผู้เอาเอาไปให้มันแล้วทีเดียวโลดนะครับเพิ่นว่าเอาไปลองก่อนนะครับ มันบ่ต้องลองนะครับเฮ็ดงานเฮาเอาอีหลีเลยนะครับตัวนี้ นี่ก็เป็นผ้ายกมันนะครับเมตรห้าสิบคูณเมตรแปดสิบนะครับตัวนี้ นางอยากเงียบเบิดแล้วบ่ ผ้าเบิดแล้วติ นี่ครับกำลังมัด เดี๋ยวเพิ่นสิเลี้ยงนะครับมัดแล้วก็เลี้ยงนะครับ อันนี้กำลังมัดหูมัดหูโดยใช้เชือกเบอร์หยังเยอะอ้วนเยอะจืด เชือกเบอร์เจ็ดนะครับเด้อนี่นางหน่อยแล้วกำลังเฮ็ด บุปูยากับบ่รู้จักไปบ่ายไปบายเพิ่นนี่ก็ได้มามัดหูเสียกอยู่นี่แหละ
เอา ไปตรงนั้นแหละเอา
เอ อไปสู่งานละเจ้
น้ำไปไหวเราจะไปตรงนั้น
อืม
มีงาน
นี่ครับหูเบอร์เจ็ดนะครับ
จะสับซ้อน
หูเชือกเบอร์เจ็ดนะครับผมหูใหญ่เติบนะครับเด้อ
หูใหญ่อยู่นี่
อืมหูใหญ่อยู่
หูดีดีเป็นตะมันนี่ดี
นี่คือวิธีการมัดนะครับชึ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 บ
บ่อยบ่อยมันติดเจ็บ
อืม ไม่ต้องห่วงนะครับ เอาผือให้พี่น้องเขาเบิ่งแน่ผือผือเบิ่งงานเขาแน่ เมื่องานดูทั้งผืนเลย มันเป็นจังไดแน่ นี่
นี่ตัวเนี้ย
มีจักสั้นมีตะเข็บจักตะเข็บก็ให้พี่น้องเขาเบิ่งด
เก็บนีู่สามเส้น
อืมนะครับตาที่บดีพี่น้องโอ้สีมันต้องสีอื่นวะนี่
นี่สามเส้น ยิบขอบแล้วก็สามเส้นแล้วก็คาดสอง
อืม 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 เออเออ
สองคาด
อืมมีสอง
คาดละสาม
อืม
เย็บเรียบร้อยแล้วก็มัดหู
อืม
จุดพร้อมจุด
มัดหู อืมจุดชำนาญการนะพี่น้อง
ให้มันบ่ บ่ลุย
มัดเลยนะครับโดยเชือกเบอร์เจ็ดนะครับผ้าหนาๆถ้าผ้าบางผมผมถือว่าเอามาตัดนะครับต้องเป็นผ้าหนานะครับเท่านั้นนะครับ
ตีมุมตีแจ
อืม
มัดให้เรียบร้อย
เบิ่งได้นะครับผมผ้าหนาผ้าบางบ่แม่นผ้าหมู่อันร้านบ่แม่นหมู่ร้านมันเด้เออบ่
เวลาปูลงกับบ่เห็นว่านี่มันแข็งมัน
บ่แม่นอันหยังก็ อืม
มันบ่หย่อดี
บ่แม่นผ้าหมู่เขาตากเข้านะพี่น้องอืม
เวลามันเลื่อนเวลาตัด นี่เวลาปูปุ๊บปัดมันมันบ่หย่อ
อืม มันบ่หย่อมันคือมันปูได้เรียบดี
ปูได้เรียบร้อยแล้วก็
แต่ว่าถ้ามันบางมันมันสิขอยอแค่แหยนบ่
ก็ย่อแง่เจ็บไปไง
คืออย่างมันนั่นเป็นโรคอะเนาะโอ
คือมันเป็นโรค้
มันเป็นจังซั่น
เขาคันมันเหมือนไก่เขาเลยนะพันไก่
ปูปูลอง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 ปูพี่น้องเขาเบิ่งดูเวลาเขาปูอีหลี นะครับมันสิเรียบดีปานใดนะครับ
ปูปูแบบกว้างนะประวันเออ
ปูปูแบบเขาสิปูอันมันนี่ครับนี่มันปูง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผ่าบางนะครับ มันจะเป็นขอหยอแค่แหยคือมันเป็นโรคนะครับมันจะเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับเขากับปูยากนะครับแต่ว่านี้ผ่าแข็งนะครับผ่าแข็ง สองชั้นนะครับสองชั้นแล้วก็
สองชั้น
ยังก็เฮือเขาเอิ้นนั่นก็ ไอ เงียบรอบรอบเลาะโดยรอบนะครับนี่
เย็บ โดยรอบเย็บกันนี่กันท้ายพร้อม
นี่ครับ นี่ครับนางยักษ์นะครับผมเดือนละ
นั่ง
นางยักษ์เดือนละเท่าไหร่คือนางยักษ์เจ้าเย็บได้เดือน
มึนเปียง
ค่าตัดอ่ะปื๊ดแสดงออเดอร์หลายเด้อนี่
ไว้ดีเลย
มื้อนี้เงินออกบ่มื้อนี้
ออก
ตั้งตัดตั้ง
ผู้ใดใจ
แก้
เฒ่าแก่เขาก็ไปกรุงเทพพุ่น เฒ่าแก่พวกเจ้าอยู่กรุงเทพพุ่นเนาะแล้วแต่เด้อบ่รู้เรื่องนำเด้อ อันนี้เฒ่าแก่เจ้า พุ่นนะครับ
แกนเย็บปุยๆสิ
ถ้าผู้ใดอยากได้เงินก็ไปหน้าบ้าน ไปเฮ็ดกับแกล้มแซ่บๆให้เฒ่าแก่กิน <laughs> จังสิเงินออก
แกนรออยู่เนาะ
ออกวันนี้ก็จะไม่ได้กลับบ้านง่ายหรอกคือ
อืม บ่เลี้ยว
เก่าถึงได้ถึงกัน
อืมถึงไหนถึงกันตัว นี่ครับ
บอก
นี่แหละพี่น้องตัดอยู่เบิดปียางศาสตร์เดือนละเกียบพันผืนพี่น้องเด้อ
บ้านเหรอ
อืม
ได้ค่ะ
หาลังเทียนะครับ
ตุ้มนี่เป็นบ่มีควันนะ
ได้
เนาะ
หาลังเทียได้อันผัวกับเมียได้หอดผิดกันครับ
ตุ้มเหนียวยังมี
ตัดตะผ่าบ่มีเวลาให้ผัวพี่น้องเด้อ
เจ้าผัว
นี่ครับโดยนางหยักนะครับนี่ ผัวกับเมียนี่บ่ต้องห่วงครับได้เอากันเรื่อยนะครับผม ตัดตะผ่าห่วงตัดตะผ่ามันค่อยๆเครียดเด้อนี่
บ่ได้มีหอดเวลาโอ
การบงการบ้านบ่รู้จักเฮ็ดเนาะ
บ่มีองค์มีโอเลยติ
บ่เลี้ยว
หอดบ้านก็รับไปรับมัน
คือกันสวดเลยนะนะ
อืม
มันควบโสด
นี่คนโสดนะครับเดี๋ยวพอดี
นี่สวดที่ของแท้
พอดีบอกพญาเนกมาหาอยู่เดี๋ยว
นั่นน่ะ
โสดโสดสองเด้อนี่
โสดสองคนอยู่นี่
โสดสองผัวกับผัวตายไปเฮ้ยจังได
ยังบ่ตาย
โอ้ยังบ้านตาย ผัวยังอยู่
หัวยังอยู่
แต่ผัวมีเมีย
มีมี
มีเมียน้อย
มีหลด
เขาใหญ่กว่าเขาเด้อล่ะโอ้ย
เงินเนาะ เอาหันหูมันปะ
บ่น้อยเด้อมีมันบ่น้อยเด้ผัวมีเมียหลายไปซั่นตัวเนาะ
เนาะดีแน่เนาะ
โอ้ย
ต่อยกันหา
เขาก็ต้องมีผัวหลายเฮือนเด้อ
โอ้
บ่ได้เด้อบ่ได้บ่ได้
ได้ บ่ได้ดอก
ให้ผัวมีได้แต่เมียห้ามมี
แต่งาน
มันค่อยยุติธรรมเนาะเจ้เนาะ
แมน
นี่ครับ ก็เว้าน้องหัวมวนกันไปนะครับพลังเทียกับเกียมอีเกียมอีหลีนะครับเด้อ <laughs> นี่ครับก็มาตรฐานนะครับอันมาเข้าเรื่องก่อนครับโอ้ย <laughs> นี่ครับ
สั่งเด้อผู้ใดต้องการก็ได้
ก็ นี่ มัดกันทั้งสี่นะครับเห็นกันจะๆเลยนะครับ ส่งทุกมื้อมื้อวานก่อนก็ส่งแปดสิบผืนนะครับมื้ออื่นอีกร้อยกว่าผืนพี่น้องเด้อ
มันดีเป็นยังนี่
ทั้งอีหยังเนี่ย
เย็บสามเส้น
ทั้งหนองคายอุดรกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์นี่ ทั้งเดือนเลยครับเดือนนี้ครับเดือนนี้กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับเดือนหน้าอีกนะครับเกือบหกสิบเครื่องนะครับ
อ่าฟังเลยตั้ง
ทั้งผู้ ขึ้นไอ้ สั่งเพิ่นติดมาจากอูอื่นเพิ่นก็สั่งน้ำเฮานะครับนี่ แล้วก็
โอ้เนี่ยทั้งวัน
ฝนลงนะครับฝนลงนี่บ่ต้องห่วงครับช่วงนี้มันแล้งนะครับเพิ่นก็บ่ทันได้บางหม่องเพิ่นก็ทันได้ถอนมันนะครับเพราะว่าฝนมันบ่ลงแต่เมื่อไหร่ฝนลงนะครับผมงานงอกเบิดเลยนะครับ
นะ
ช่วงนี้ก็แล้งอยู่นะครับอืมเฮ็ดบ่ทัน
เห็ดประทันสิ
ถ้าลังเจียนะครับอืม
เอาปะเอาหูมาอีก
เปิดมันสิหมดแล้วได้อีกสามทุ่มได้เบิ่งไปหน่อยๆเนาะ
โอ้ย เท่าเดียวกันละ
เงินบ่ออกอีกแล้วมื้อนี้เบิ่งสูงบ่แล้วดอก
มียังเห็นอยู่หัน
มีอยู่หั่นล่ะหาแนวเฮ็ดตัวเนาะ นี่ครับ
พ่อเป็ดจะได้ไปเฮ็ด
เลี้ยงให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่วิธีการเลี้ยงแหน่
นี่แม่เลี้ยงไว้ไหมงามยังก็ยัง
อืม อันนี้แผนกมัดตัวนี่โอ้แผนกพับ
ครับอันพับ
แผนกพับพี่น้องเด้อนะครับผมยืนบ่ได้ครับต้องนั่งอย่างเดียวตอนนั้นแล้วโตนเรานะครับสั่งเราหลายๆเนี่ยพี่น้อง ผัวก็บ่เลี้ยงนะพี่น้องเอ้ย
ผัวว่าเลี้ยงเลี้ยง
ลูกผัวก็มีอยู่แต่เขาบ่เลี้ยงครับต้องเลี้ยงผัวนะครับ เนี่ย ถ้าบ่ไปหุงข้าวเขาก็เครียดนะครับมันเป็นจังซั่นนะครับ มื้อใดเมาไปบ่ได้นะครับผัวมาฆ่าคอนะครับผม นี่ นั่นน่ะและตัวเราเนี่ยครับเด้อ
ไปอุดหนุนแล้วเนี่ยสิ
นี่ อืม
ซอยสร้างขาหลายๆแล้วจะได้มีงาน
สภาพกับพอแห้งแล้วก็ยังได้เลี้ยงผัวต่ออีกทั้งที่ล่ะได้ผัวเด็กน้อยมันเป็นจังซั่นล่ะต้องเอาใจเด้อ
แม่น
ครับ อันละเอาเย็บผ้าสู้สู้ นี่บ่คือนางน้อยเด้ได้ผัวเด็กน้อยคือกันบ่ คือคนใหญ่ฮะ
เด็กน้อย
เด็กน้อยคือกันเด้เนาะ
เดี๋ยวผัวคนใหญ่
โอ้ได้ผัวคนใหญ่
อืมบ่น้อยดอก
จังซี่แหล้ว ยายอ้วนโสดนะครับเด้อโสดผัวทิ้ง แต่บ่แม่นผัวบ่แม่นโสดผัวตายเด้อนั่น
ผัวก็
อืม
ป้าผัว
อืม
ว่าตายจะเกิด
อืม
บ่ละตายจากใจเลยบ่แม่นดอก
พุ่นนะครับเต็ม นะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับผืนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมบ่รวมค่าส่งนะครับค่าส่งตามตามจำนวนนะครับผมตามจำนวนนะครับตามกองน้อยกองใหญ่นะครับ
น้ำแกกาส่งขอพ่อส่งดูเลยอะไร
อืม ร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยแล้วแต่นะครับผมหาลังเจ้าเพิ่นสั่งเป็นร้อยผืนนะครับค่าส่งก็เป็นพันนะครับพี่น้อง ก็ตามจำนวนนั่นแหละครับผืนละสองร้อยห้าสิบบาท เป็นหูคาดเชือก แล้วก็เป็นหูไอ้ ไอ้เสียงหัวเสียควายเฮาน่ะเบอร์เจ็ดนะครับได้เป็นได้ใยไหมนะครับได้หนากว่าได้ไนล่อนนะครับนี่ เย็บสามสั้นเอ้ยเย็บเย็บสามมันอันยังก็
สามสิบสามสิบ
สามสิบ
สามเซนนะครับผมแล้วก็รอบเออแล้วก็คาดคาดเสียสองเซนนะครับ
ค่าสอง ออกตัวเขียนกลาง
นี่ครับยังเห็นเลยครับมาตรฐานงานมาตรฐานปูง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นผ้าหนามันปูง่ายนะครับ
ปูง่ายยกง่ายปลดออกง่าย
ปูง่ายนะครับแล้วก็หนา
ปลดออก
งานมาตรฐานนะครับ แต่ว่าให้เลี้ยงขาดมันขาดอยู่แล้วครับถ้าพี่น้องเขาใส่บ่เป็นนะครับเอาไปเกาะยังก็ข้างรถจังซี่ขาดแท้นะครับการันตีว่าขาดแท้นะครับ ถ้าผู้ใดใส่บ่เป็นนะครับเอาไปเกาะขอบลงขอบรถจังซี่นะครับเกาะเงามงเงามันจังซี่นะครับเขาใส่เพี้ยนมันก็ได้โดนนะครับ
แต่สามปี
โอเคพี่น้องเนาะ